สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์รูม Sime Darby Mazda สาขาสำนักงานใหญ่แยกบุคโลค่ะ พบกับตัวนี้ค่ะ Mazda CX-30 สองจุดศูนย์ SP เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และตัว CX-30 ค่ะ ตัวนี้ยังได้รับรางวัลรถยนต์ยอดเยี่ยมประจำปี สองพันยี่สิบ ด้วยค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง Mazda Premium Insurance ค่ะ เรามารับชมตัวรถกันเลยค่ะ จะเจอกับตัวกระจังหน้าค่ะ ตัวนี้ดีไซน์สวยสีดำเงาแบบนี้ค่ะ กับโลโก้ Mazda แบบใหม่ค่ะ ด้านบนจะเป็นกล้องหน้าค่ะ ดีไซน์สวยมากเลยค่ะ ประดับตกแต่งด้วยโครเมียมแบบนี้ค่ะ ด้านหน้าจะมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยค่ะ สี่ จุด ไฟหน้าค่ะ ตัวนี้จะเป็นไฟไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ค่ะ พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ แอล อี ดี ค่ะ และที่สำคัญค่ะ ที่เราเห็นอยู่ด้านล่างค่ะ ทั้งสองข้างจะเป็นไฟเลี้ยวค่ะ จะออกแยกออกมาตรงนี้เลย ด้านข้างกันบ้างค่ะ เราจะเจอกับล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ ซีรีส์ยาง สองหนึ่งห้า ทับ ห้าห้า อาร์ สิบแปด ค่ะ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกพร้อมช่องระบายความร้อนค่ะ กระจกมองข้างค่ะ ด้านบนจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ ตรงกลางจะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ ที่สำคัญค่ะ กระจกมองข้างตัวนี้ค่ะ มี blind spot มาให้ด้วยค่ะ ตัวด้ามจับประตูค่ะ จะมีตัวกุญแจอัจฉริยะค่ะ ตัวนี้ เรามาดูช่วงล่างกันบ้างค่ะ ช่วงล่างด้านหน้าค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นช่วงล่างแบบอิสระ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงค่ะ ช่วงล่างด้านหลังค่ะ ตัวนี้จะเป็นกึ่งอิสระ torsion beam ความจุถังน้ำมัน ห้าสิบเอ็ด ลิตรค่ะ ฝั่งของผู้โดยสารกันบ้างค่ะ ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ ล้อด้านหลัง ก็จะเป็นล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วเช่นเดียวกันค่ะ ซีรีส์ยาง สองหนึ่งห้า ทับ ห้าห้า อาร์ สิบแปด ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นดิสเบรกเหมือนกันค่ะ มาดูถังน้ำมันเชื้อเพลิงกันบ้างค่ะ ตัวนี้ค่ะ จะเป็นถังน้ำมันเชื้อเพลิง เบนซิน หรือแก๊สโซฮอล์ อี สิบ อี ยี่สิบ อี แปดห้า แล้วก็ตัวออกเทน เก้าห้า ค่ะ เรามาดูในส่วนของท้ายรถกันบ้างค่ะ ด้านบนค่ะ จะเป็นสปอยเลอร์หลังสีดำค่ะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี ค่ะ ด้านหลังตรงนี้จะเป็นโลโก้ของ Mazda ตรงกลางค่ะ ตัวฟอนต์บอกรุ่น ซี เอ็กซ์ สามสิบ ค่ะ อยู่ทางด้านซ้าย ด้านขวาจะเป็น Skyactiv G ค่ะ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ค่ะ ตัวนี้ดีไซน์สวย แล้วก็ด้านหลังค่ะ จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ สี่ จุดด้านหลังให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องสัมภาระกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นประตูห้องสัมภาระแบบไฟฟ้าค่ะ สามารถวางกระเป๋าสัมภาระได้สะดวกสบายค่ะ สามารถเข้ามานั่งได้เลย มีที่เกี่ยวของให้ค่ะ สองฝั่งซ้ายขวาค่ะ ใช้งานได้ง่ายสะดวกสบาย พร้อมไฟส่องสว่างภายในห้องสัมภาระค่ะ เปิดขึ้นมาค่ะ ด้านนี้ก็จะเจอกับยางอะไหล่ล้ออะไหล่ค่ะ พร้อมกับแม่แรง เผื่อเหตุเจอเหตุการณ์ฉุกเฉินค่ะ ด้านบนค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวปิดประตูไฟฟ้าของห้องสัมภาระค่ะ มาพร้อมกับตัวปิดแบบล็อกด้วยค่ะ สามารถกดใช้งานได้ง่ายๆ สะดวกสบายค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมภายในห้องผู้โดยสารกันค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารค่ะ จะเจอกับเบาะหนังสีดำนุ่มๆแบบนี้ค่ะ ดีไซน์สวย นั่งได้สะดวกสบายค่ะ legroom โอเคเลยค่ะ กว้างขวางไม่ติดเลย headroom ดีไซน์สวยค่ะ แล้วก็ไม่ติดเหมือนกัน เหมือนเขาจะมี slope แบบนี้ให้ค่ะ ตัวจับข้างบนค่ะ ซ้ายขวา พร้อมที่เกี่ยวของสองฝั่ง ตัวพนักพิงแขนด้านหลังค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นหนังสีดำ สามารถวางแก้วน้ำได้สองช่องค่ะ ใช้งานได้ง่าย ตรงกลางค่ะ ตัวนี้จะเจอกับช่องปรับอากาศค่ะ สองช่องซ้ายขวา สามารถปิดหรือเปิดการใช้งานได้ค่ะ มีช่องเสียบเก็บเอกสารเก็บของ เรามาดูประตูด้านข้างกันค่ะ ตรงนี้ค่ะ สีน้ำตาลมันจะเจอกับตัวซอฟต์ทัชแบบนี้ค่ะ กดลงไปก็จะนิ่มๆหน่อย มองมองแล้วดูเป็นเหมือนสีน้ำตาลเลยค่ะ กระจกไฟฟ้าค่ะ สามารถเลื่อนขึ้นปรับขึ้นได้ค่ะ ตัวเปิดประตูเป็นโครเมียมค่ะ ตรงนี้ก็สามารถวางขวดน้ำวางของได้ค่ะ เรามารับชมข้อมูลเพิ่มเติมทางด้านคนขับกันค่ะ ก่อนจะขึ้นค่ะ ตรงด้ามจับเปิดประตูตัวนี้ค่ะ เราจะมีตัวบ่งบอกว่าตัวนี้มีกุญแจอัจฉริยะค่ะ เรามาดูทางด้านข้างกันบ้างค่ะ ตรงนี้ค่ะ ด้านบนจะเป็นสีน้ำตาล ดีไซน์สวยแบบนี้ค่ะ ตรงด้ามจับตรงนี้ค่ะ จะเป็นซอฟต์ทัชนิ่มๆค่ะ สีน้ำตาลเช่นเดียวกัน ตัวเปิดประตูค่ะ ตัวนี้จะเป็นโครเมียม ด้านบนจะเป็นปุ่มล็อกและปลดล็อกรถค่ะ โลโก้ตัวนี้ค่ะ จะเป็นลำโพงของ Bose ค่ะ ตัวปรับกระจก พับกระจกแบบไฟฟ้าค่ะ สามารถกดปุ่มเลือกปรับกระจกได้ค่ะ ซ้ายและขวา กระจกตรงนี้ค่ะ จะเป็นกระจกไฟฟ้าอัตโนมัติทั้งสี่บานค่ะ ตัวนี้จะเป็นล็อกกระจกค่ะ สามารถกดกระจกลงมาได้ง่ายๆค่ะ สะดวกสบายเลย ลงมาด้านล่างค่ะ จะสามารถวางขวดน้ำวางของเอกสารต่างๆ ด้านล่างตรงนี้ได้ค่ะ ก้าวขึ้นมาข้างบนค่ะ ตรงนี้เราจะเจอกับเบาะค่ะ เป็นเบาะไฟฟ้าสามารถปรับระดับได้ค่ะ เลื่อนหน้าถอยหลัง ปรับเอนเบาะไปด้านหลังและเดินมาข้างหน้าค่ะ และที่สำคัญค่ะ เขามีตัวดันหลังให้เราค่ะ เพื่อให้เราขับขี่สะดวกสบายในกรณีที่ออกจากต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถใช้ตัวนี้ให้เรานั่งได้แบบไม่เมื่อยเลย มาทางด้านข้างตรงนี้ค่ะ เราจะเจอกับช่องปรับอากาศด้านบนดีไซน์สวยที่หันเข้ากับมาทางผู้ทางคนขับค่ะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นปุ่มระบบปิดต่างๆค่ะ มันก็จะมีวิวของตัวกล้อง ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเซตค่ะ เซตเบาะในการขับขี่ คนขับคนที่หนึ่ง คนขับคนที่สอง เราสามารถเซตระบบได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเปิดประตูไฟฟ้าของห้องสัมภาระด้านหลังค่ะ ลงมาก็สามารถใส่เหรียญตรงนี้ได้ค่ะ เถิบลงมาล่างสุดค่ะ ตัวนี้จะเจอกับตัวเปิดฝากระโปรงห้องเครื่องยนต์ด้านหน้าค่ะ คนขับค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมภายในห้องผู้โดยสารค่ะ และตอนนี้ค่ะ เราอยู่ในตัว Mazda CX-30 ค่ะ เรามาดูเรือนไมล์กันค่ะ หน้าตาเรือนไมล์ค่ะ จะเป็นแบบนี้ ดีไซน์ทันสมัยมากๆเลยค่ะ พวงมาลัยค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นแบบสามก้าน เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ ด้านซ้ายก็สามารถสั่งการด้วยเสียงรับสายวางสายค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงของหน้าจอสัมผัสได้ค่ะ ทางด้านขวาค่ะ ก็จะเป็นปุ่มระบบต่างๆค่ะ ตรง ตรงไมค์ตรงนี้ค่ะ ด้านข้างสามารถปรับระดับไฟความสว่างของ ตัว ไมค์ได้ค่ะ ปรับระดับได้เลย การปัดน้ำฝนจะอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ ตัว ไฟเลี้ยวค่ะ จะอยู่ทางด้านขวามือ ตัว set trip ค่ะ จะอยู่ทางด้านนี้ ทางด้านซ้ายมือของเรา ด้านหลังพวงมาลัยค่ะ ตัวนี้จะมี Paddle Shift มาให้ด้วยค่ะ ซ้ายขวา หน้าตาพวงมาลัยดีไซน์สวยมากเลยค่ะ ฟังก์ชันครบครันเลย เรามาดูหน้าจอสัมผัสกันค่ะ ตัวนี้ค่ะ หน้าจอสัมผัสตัวนี้จะเป็นขนาด แปดจุดแปด นิ้วค่ะ สามารถใช้ ตัว จอยสติ๊กข้างล่างสั่งการได้ค่ะ มี Navigation เราต้องการออก มันก็จะมี ให้เราเลือก Setting Entertainment Information Navigator สามารถเลือกปรับได้เลย จะเข้าโหมดเพลงจากตรงนี้ก็ได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ตัวนี้จะรองรับ Apple CarPlay ค่ะ Audio Off มี ยู เอส บี ให้เราเสียบ ตัว Navigation ตัวนี้แล้วก็เลือกได้ค่ะ ง่ายๆเลย ลงมาค่ะ เราจะเจอกับตัว แอร์อัตโนมัติค่ะ กดไปเลย สามารถปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวาได้ค่ะ ระดับพัดลมเราก็ลดจากตรงนี้ได้เลย ช่องปรับอากาศ จะอยู่ทางด้านขวามือฝั่งคนขับตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ ช่องปรับอากาศของผู้โดยสารก็จะมีช่องนี้ สองฝั่ง ไฟฉุกเฉิน ปุ่ม Start Stop Engine ค่ะ ใช้งานได้ง่าย ลงมาค่ะ จะเจอกับช่องเสียบ ยู เอส บี หนึ่งจุดค่ะ ตรงนี้ก็สามารถวางโทรศัพท์ วางกระเป๋าสตางค์ได้ค่ะ หน้าตากุญแจค่ะ จะเป็นแบบนี้ เป็นโลโก้ Mazda ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญ ตัวปลดล็อกและล็อกรถ จะมีปุ่มให้ตรงนี้ค่ะ ด้านข้าง ดีไซน์สวย ในกรณีที่เราต้องการเปิด เราก็เพียงแค่กดจากตรงนี้ได้ค่ะ เหมือนเราถือโทรศัพท์เลย Piano Black ตรงนี้ค่ะ ดีไซน์สวย เดี๋ยวลองเปิดขึ้นมาดู จะเป็นที่ วางแก้วน้ำสองช่องค่ะ ถ้าเราไม่ใช้งานสามารถปิดแบบหรูๆแบบนี้ได้เลย เกียร์อัตโนมัติค่ะ พร้อมโหมดในการขับขี่ค่ะ อย่างที่เราบอกไปค่ะ เราจะมีจอย จอยสติ๊กตรงนี้ให้ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงจากตรงนี้ได้ค่ะ mark สิ่งที่เราสนใจไว้ได้ และตรงนี้ค่ะ มีเบรกมือไฟฟ้า ปุ่มออโต้โฮค่ะ ที่วางแขนตรงกลางจะเป็นซอฟต์ทัชนิ่มๆค่ะ แบบใหญ่แบบนี้เลย เลื่อนไปข้างหลังแล้วดันขึ้นค่ะ ในนี้ค่ะก็จะมี power outlet charge ให้เราอีกหนึ่งจุด ยู เอส บี หนึ่งจุด ช่องเสียบ เอส ดี card อีกหนึ่งจุดค่ะ สามารถเก็บของและยังซ่อนตัวชาร์จไฟให้เราด้านในอีกหนึ่งจุด ปิดแล้วเลื่อนด้านหน้ามาค่ะ แบบนี้ ยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ ในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ด้านบนค่ะ เขามีตัวกระจกด้านบนค่ะ สามารถเปิดใช้งานได้ค่ะ อยู่ด้านบนแบบนี้สามารถดันหัวเราออกไปได้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นซันรูฟราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษอยู่ ผู้ชมท่านไหนสนใจสามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงได้นะคะ ที่โชว์รูมเลย ลงมาจากซันรูฟค่ะ เราจะเจอกับที่บังแดดสองฝั่งตรงนี้มีกระจกมาให้ด้วยค่ะ ทั้งสองฝั่งพร้อมกับไฟส่องสว่างให้เราค่ะ ใช้งานได้ง่ายๆ สะดวกสบาย ด้านบนก็ใส่แว่นใส่ของ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกระจกมองหลัง ไฟภายในห้องผู้โดยสาร ใช้งานได้ง่ายสะดวกสบายค่ะ ออปชั่นครบครันค่ะ เบาะฝั่งผู้โดยสารค่ะ ตัวนี้ค่ะก็สามารถเลื่อนหน้าถอยหลังได้ สามารถปรับเบาะเอนเบาะได้ง่ายๆค่ะ ตามความต้องการของเราเลย แล้วที่วางขาตรงนี้ค่ะ นิ่มมากเลยค่ะ เวลาเราวางขาลงไปแล้วเราชิดกับเบาะนิ่มๆ ตัวกล่องคู่มือกล่องเก็บเอกสารค่ะ ตัวนี้เหมือนเขาจะมีตัวหน่วงให้เรา จะได้ไม่กระแทกกับเข่า อืม ออปชั่นน่าใช้มาก ในตัว Mazda CX-30 คันนี้ค่ะ ยังมีระบบช่วยประหยัดน้ำมัน iStop ค่ะ ระบบควบคุมเสถียรภาพและการทรงตัวของรถค่ะ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีและควบคุมการลื่นไถลของรถค่ะ ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ค่ะ ถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่งค่ะ และที่สำคัญค่ะที่เราบอกไปตรงด้านข้างค่ะ มีลำโพงของ Bose ค่ะ สิบสอง ตำแหน่งเลยค่ะ เป็นระบบเครื่องเสียงของ Bose น่าใช้มากเลยค่ะ ลำโพง Bose นี่ก็ถือว่าสุดยอดมากแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ เรามารับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ เข้ากันเลย เรามาดูกันเลย เดี๋ยวเราจะให้ดูหน้าตาเครื่องยนต์ของตัว ซี เอ็กซ์ สามสิบ ค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาของเครื่องยนต์ ตัวนี้ค่ะ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv-G ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี DOHC แบบ สี่ สูบ Dual S V T Electronic Direct Injection กระบอกสูบคูณระยะช่วงชัก แปดสิบสามจุดห้า คูณ เก้าสิบเอ็ดจุดสอง มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัด สิบสามจุดศูนย์ ต่อ หนึ่ง กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สองร้อยสิบสาม นิวตันเมตร ที่ สี่พัน รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ Skyactiv ขับเคลื่อนล้อหน้า รองรับน้ำมันสูงสุด อี แปดห้า ค่ะ ข้อมูลของตัว Mazda CX สามสิบ ค่ะ สรุปโดยรวมค่ะ ของตัว Mazda CX สามสิบ ตัวนี้ค่ะ น่าใช้มามากเลยค่ะ ราคาเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ได้ซันรูฟ ได้ระบบเสียงลำโพงที่ดูดีและทันสมัยมากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง Mazda Premium Insurance สามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงค่ะ ได้ที่โชว์รูม Sime Darby Mazda สาขาสำนักงานใหญ่แยกบุคโลค่ะ หรือมาโทรมาสอบถามรายละเอียดกับเราได้ที่ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด หก สอง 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 ค่ะ ขอขอบคุณโชว์รูม Sime Darby Mazda สาขาสำนักงานใหญ่ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้มาถ่ายทำและรีวิวตัว ซี เอ็กซ์ สามสิบ คันนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ